เดี๋ยวหนูเสร็จเนี่ยหนูเพิ่งมาจากโรงพยาบาล แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ คอนเสิร์ตวันนี้จะเล่นคอนเสิร์ต2ที่เสร็จจากคอนเสิร์ตก็จะเข้าไปที่โรงพยาบาล นะคะ ส่วนอาการพ่อขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวค่อยทีเดียวกันเนาะอัปเดตทีเดียวตอนนี้ก็ ใช้ชีวิตปกติกันไปก่อน คือจะอ่านไม่ทันนะทุกความห่วงใยอะไรเงี้ยนะจะมีพี่น้อง2คนค่ะจริงๆวันเนี้ย พี่เป๊กอะก็จะเฝ้าพ่อนั่นแหละค่ะแต่จะบอกว่าเฮ้ยเราไปได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้มันมี2งานใช่ไหมคะแล้วก็ พี่สาวจ๋าเป็นผู้จัดการจ๋านะคะก็พี่เป๊กก็จะไปกับจ๋าวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ โรงพยาบาลกัน ที่รักใครได้แชมพูไปแล้วบ้างเนี่ย อาการพ่อเดี๋ยวจ๋า อัปเดตทีเดียวเลยนะคะพี่นะอาจจะแบบมีแถลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะแต่จ๋าต้องบอกก่อนนะคะพี่ข่าวที่ออกไปทั้งหมดอะ ไม่มีการให้สัมภาษณ์จากจ๊ะหรือว่า คู่กรณีนะคะ ข่าวเขียนไปเองแล้วก็เขียนว่าจ๊ะให้สัมภาษณ์จริงๆจ๊ะไม่เคยให้สัมภาษณ์ใครเลยนะ2วันนี้คือแบบ ที่ผ่านมา2วันนี้คือแบบ ใช้สติที่สุดเลยแบบ 100% แบบสติทั้งหมดที่ผ่านมาในหัวสมองที่เกิดมาเป็นอีจ๊ะ ทั้งหมดคือแบบเลยอ่ะนั่นแหละค่ะ อ๋อเรื่องคดีไม่ต้องห่วงค่ะพี่จริงๆแล้วเนี่ยคนอะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยที่ทนายจะกังวลเนาะก็จะเป็นเรื่องคลิปที่ออกไปเนาะว่าเอ้ยใครเป็นคนให้คลิปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันมีผลต่อรูปคดีนะคะแต่จริงๆแล้วอะคู่กรณีที่ชนอะไรเงี้ยคือเราได้คุยกันตลอดนะคะพี่เขาก็อยู่ในภาวะตกใจวันที่จ้าไปเจอคุณพ่อพี่เขาก็ยืนร้องไห้อยู่เราก็เดินเข้าไปกอดเขาว่าพี่ใจเย็นนะทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุธงของเราอย่างแรกนะคะถึงเราจะ คุณพ่อเปิดไฟเลี้ยวไหมคะคุณพ่อเปิดค่ะนะคะคือเปิดไฟเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะจ้าว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอกเราอ่ะเป็นประชาชนอ่ะเราก็แค่รับรู้ว่า แค่รับรู้ว่า เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันเนาะ คืออันนี้จ๊ะยังไม่พูดแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วตำรวจก็พูดมาคร่าวๆแล้วว่าเป็นประมาทร่วมเพราะว่าจริงๆหน้าหมู่บ้านน่ะมันก็จะมีลูกระนาดนะคะคือพ่ออ่ะคือมันเป็นลูกระนาดอย่างนี้เนาะแล้วข้างๆอ่ะมันก็จะมีที่มอไซค์ที่ไม่เป็นลูกระนาด พ่อเขาก็จะไปตลาดเนี่ยมันห่างจากบ้านประมาณโลนึงอ่ะนะ พ่อเขาก็จะไปซ้ายที่ไม่มีลูกระนาด ความคิดจ๊ะนะจ๊ะคิดว่าพ่อคุณคิดว่า พี่รถกระบะน่าจะเบาระนาดเขาก็จะเลี้ยวได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่พี่กระบะเนี่ยอาจจะเห็นพ่อแล้วแต่คิดว่าคุณอยู่ซ้ายอ่ะคุณอาจจะตรงไปคุณไม่ได้ขวาอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ ก็ใจเย็นๆไม่เป็นไรหรอกคือจ๊ะธงของจ๊ะเลยนะ คือ จะประมาทร่วมหรืออะไรหรือแล้วแต่หรือว่าทางพ่อจะผิดหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะ ธงของจ๊ะเลยคือหรือพี่เขาจะ ผิดถ้าสมมุตินะลูกพอดีสมมุตินะคะไม่ใช่แบบว่าพอพูดไปปุ๊บเดี๋ยวก็ไปเป็นข่าวดีพวกชาวเน็ตก็ วุ่นวายกันไปอีกอะไรเงี้ยนะคะชาวเน็ตก็ใจเย็นๆนะคะดูแล้วเป็นอุทาหรณ์ก็พอไม่ต้องอะไรมากที่รักนะคะ ก็ธงของจ๊ะเลยคือไม่มีการเอาผิดใดๆทั้งสิ้นนะคะจ๊ะยังพูดกับพี่เขาเลยว่า เราเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่เนาะพี่เขาร้องไห้เนี่ยเมื่อเช้าเมื่อตอนสักเที่ยงบางจ๊ะก็ได้คุยกับพี่เขาอะไรเงี้ยพี่เขาบอกว่าพี่อะกลัวมากเลย กลัวนักข่าวมากเลยพี่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลยนักข่าวเลยนะแล้วพี่ก็กลัวมากเลยเพราะนักข่าวอะ ไปตามติดชีวิตเขาแบบมากๆอะไรเงี้ยคือแบบจนเขาไม่มีเวลาส่วนตัวแล้วคนเขากำลังตกใจอยู่อะคือบางทีอะจ๊ะเข้าใจนะคะนักข่าวอยากได้ข่าวอยากขายข่าวจังเลยแต่บางทีอะพี่ก็ต้องมีจรรยาบรรณนิดนึงเนาะจ๊ะไม่อยากจะบอกนะคะว่าเป็นนักข่าวช่องไหนนะคะแต่จ๊ะรู้มาแล้วจ๊ะก็เลยบอกว่าพี่ใจเย็นๆนะเราเป็นกำลังใจให้กันเขาอยากจะมาเยี่ยมคุณพ่อจ๊ะบอกว่าตอนนี้พ่อ เอาผิดเขาไม่ได้หรอกค่ะคือพี่ฟังนะคะเรื่องคดีอะ เราอะเป็นชาวเน็ตใช่ไหมคะ อยู่นิ่งๆนะคะแต่ธงของจ๊ะเลยอะไม่ว่าจะ เราผิดประมาทร่วมหรือว่าพี่เขาผิดนะคะ นะคะ ธงของจ๊ะเลยคือ ไม่เอาผิด เข้าใจใช่ไหมคะ แค่นั้นนะคะ คือตัวจ๊ะเองแล้วก็พี่คนที่คู่กรณีอะไรเงี้ยยังไม่มีการ ทะเลาะกันจ๊ะวันที่จ๊ะไปเห็นพ่อจ๊ะ สติจ๊ะก็แตกนะแต่จ๊ะก็พยายามแบบอยู่กับพ่อแล้วก็ เห็นพี่เขายืนร้องไห้อะไรเงี้ยจ๊ะก็เข้าไปกอดเขาแล้วจ๊ะบอกว่าพี่ใจเย็นๆนะมันจะไม่มีอะไรเชื่อหนูอะไรเงี้ยฟีลนั้นนั่นแหละ แต่จ๊ะก็จะเข้าใจชาวเน็ตอะจ๊ะอยู่ในมุมที่เข้าใจนะคะคือแต่มันจะมีชาวเน็ตบางประเภทที่แบบว่าโอ้โห ด่าเอาเป็นเอาตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีนะคะก็มีแหละอะไรเงี้ยจ๊ะก็ ปล่อยผ่านเพราะว่าเราอยู่จุดนี้เนาะจุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบว่า ก็เข้าใจอะไรเงี้ย เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าจะเอาสติอะ ไปอยู่กับการแก้ปัญหาของจ๊ะพ่อจ๊ะดีกว่า ดีไหม ว่าโอเคตอนนี้อาการพ่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นเราจะไปไหนอะไรยังไงคุณ อาจารย์หมอคนไหนหรืออะไรแค่นั้นนะคะคือถามว่าทุกคนไม่เคยหรอเกิดอุบัติเหตุแค่ล้มแค่มีดบาดอะไรเงี้ยพวกนี้ก็คืออุบัติเหตุใช่ไหมคะ มันก็ ทำความเข้าใจให้ได้นะคะเกิดมาเนี่ย วันแรกอะที่จะไปร้องเพลงแล้วจะร้องไห้อะจะพูดตรงๆนะ วันนั้นอะคือจาก 10% อะแล้วหมอบอกว่าพ่อเหลือแค่ 1% อะไรเงี้ย เราก็แบบว่าก็ต้องมีเนาะเราก็ยังเป็นมนุษย์เนาะรักโลภโกรธหลงอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยเฮ้ยฉันห่วงพ่อฉันจังเลยอะไรเงี้ยคือ feel นั้นนะคะ ก็เลยแบบมันกั้นไม่อยู่จริงๆนะวันนั้นแต่วันนี้ตั้งใจแล้วว่า ไปร้องเพลงสองงานเนี่ย จะไม่มีการร้องไห้ใดๆทั้งสิ้นถ้าไม่ไหวจริงๆจะแบบหันมาข้างหลังแล้วก็แบบฮึบแล้วก็คือแบบคือสิ่งที่จะร้องไห้นะสิ่งที่จะร้องไห้เลยนะคือ สู้ๆจากหน้าเวที เมื่อไหร่ที่คนแบบว่าสู้ๆนะพี่จ๊ะเป็นไงอันนั้นน่ะแม่งโคตรเซนซิทีฟเลยอะแบบ เฮ้ยอะไรเงี้ยนั่นแหละ อาการของพ่อนะคะก็เดี๋ยวจ๊ะขอพูดทีเดียวเนาะอาจจะมีแถลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้แค่แบบมาขอบคุณทุกๆกำลังใจ แล้วก็ เอาดีๆเนี่ยจ๊ะเพิ่งเปิดตัวแชมพูไปเนี่ยที่รักใครได้แชมพูไปแล้วบ้าง ไม่มารีวิวเรื่องแชมพูเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่จ๊ะ เข้มแข็งพอแล้วก็มีสติมาก ที่สุดสุดท้ายแล้วความเข้มแข็งอย่างเดียวไม่พอต้องมีสติ ให้เรารู้ว่าเราเป็นมนุษย์อะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาเราโชคดีมากๆล่ะ เราโชคดีมาก จริงๆแถลงให้ชัดเจนไปเลยค่ะไหนคะ อันนี้คือสั่งไปแล้วค่ะได้ใช้หรือยังจริงๆแถลงให้ชัดเจนไปเลยฟังนะคะ ฟังนะคะพี่ไม่ต้องรู้เรื่องคนอื่นได้ขนาดนั้นหรอก จริงๆแถลงให้ชัดเจนไปเลยจะง่ายๆง่ายสุดๆค่ะจะได้ไม่ชัดจะได้ไม่มีใครอันนี้ผิด เสือก <laughs> สาระแหน่เรื่องของชาวบ้านไม่สาระแหน่เรื่องของตัวเองเพลงมาเลย คือบางทีอ่ะจ้าต้องพูดตรงๆนะบางทีก็ เข้าใจนะอยากรู้จังเลยมันยังไงวะอะไรเงี้ย วันที่8เนี่ยอย่าลืมไปเลือกตั้งกัน นะ คนแบบโอ้ยอยากรู้กูจะต้องรู้ให้ได้ อยากกรี๊ด อยากปักหมุด พี่จ๋าพูดดีมากๆอะไรเงี้ยเลือกสีอะไรคะเสือกอีกแล้ว ทีละเรื่อง คือจับเข้าใจมากๆเลยจะอยู่จุดเนี้ยแม่อยากคิด อ่ะมาละมาโอเคได้เลยส่งกำลังใจพี่จ๊ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะมาละมาละโอเคได้เลย ถ้าได้เลย ชาวเน็ตมาละ มาละ มาเลยสิ่งที่จะเลือกเลยนะตอนนี้นะ สิ่งที่จะเลือกเลยนะที่รัก แชมพูจ๊ะ นี่สิ่งที่จะเลือกเลยแชมพูจ๊ะ หวีจ๊ะ แล้วก็สครับจ๊ะ อาการคุณพ่อนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตทีเดียวเนาะตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงอัปเดตรายวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอพูดไปอ่ะพรุ่งนี้อาจจะนู่นนั่นอะไรเงี้ยนะคะอ่ะสิ่งที่จะเลือกเลยนะตอนนี้นะคะก็คือแชมพูของจ๊ะนะคะเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่27เนาะเปิดตัวปึ้งอะไรเงี้ยนะคะหลายคนก็บอกว่าแหม พ่อรถชนได้ทีเลยนะไลฟ์สดเลยนะฟังนะคะจะไลฟ์อยู่ทุกวันนะคะ ไม่เกี่ยวกับพ่อรถชนหรือไม่รถชนไม่เกี่ยวนะคะจะไลฟ์ของจ๊ะทุกวันแล้วจ๊ะเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่27เป็นแชมพูออร์แกนิกนะคะแบบ 100% เนาะ แล้ววันนี้ที่มาไลฟ์สดเพราะว่าจ๊ะเห็นบางข่าวมันเขียนไปว่าจ๊ะเนี่ย ให้สัมภาษณ์จะต้องพูดก่อนนะคะจ๊ะไม่เคยให้สัมภาษณ์นักข่าวใดๆทั้งสิ้นนักข่าวโทรมาจ๊ะก็บอกว่าพี่ยังไม่ให้สัมภาษณ์นะจริงๆมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆอ่ะจ๊ะจะบอกก่อนนะว่าที่พ่อเกิด ที่เป็นข่าวไม่ใช่ทางจ๊ะอัพลงนะคะทางกู้ภัยเนาะอะไรเงี้ยตอนแรกที่ไม่อัพที่ไม่บอกไม่ใช่ปิดบังเลยนะคือแม่อยู่อ่างทองคนเดียวเขาจะตกใจไหมอะไรเงี้ยนะคะก็กู้ภัยเขาก็ทำข่าวให้แล้วก็เลยแบบ คือมารู้ว่าเป็นข่าวเพราะแม่โทรมา แม่โทรมาบอกว่า พ่อนู่นนั่นเหรอบ้าบ้าอะไรเงี้ยบอกเอาข่าวมาจากไหนอะไรเงี้ยแม่บอกเนี่ยออกข่าวกันก็มาดูปุ๊บพอมาดูเท่านั้นแหละอ๋อโอเค นั่นแหละ ก็เลยแบบว่าเออทำไมวะนะ เป็นข่าวไปได้ยังไง อ๋อใช่ใช่ค่ะก็จะมีนะคะแบบว่า ไม่คือค่ะเป็นข่าวจะเหวี่ยงทำไมไม่เข้าใจพูดดีๆก็ได้มันทำให้รู้สึกไม่ดีหรือเปล่าฮะ เป็นข่าวจะเหวี่ยงทำไมฉันยังไม่ได้เหวี่ยงเลยนะจะบอกว่านัก จะบอกว่ากู้ภัยเป็นข่าวบางทีก็วุ่นวายกับชีวิตคนอื่นมากเกินไป <laughs> หมากลค่ะ พี่จ๊ะอยากดูหวีค่ะได้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคือจ๊ะต้องบอกก่อนนะคะบ้านจ๊ะเนี่ยจะอยู่กรุงเทพกับพ่อใช่ไหมคะแล้วแม่อยู่อ่างทองพี่จ๊ะมีสติและใจเย็นมากถ้าเป็นหนูนะหนูฟิลขาดแล้วบางคอมเมนต์ พี่ใจเย็นมากพี่อยู่จุดนี้นะคะเพราะว่าพี่เข้าใจมากๆมากๆและพี่ก็รู้สึกว่า เราต้องเข้าใจให้มากอะอยู่จุดเนี้ยบางคนแบบ คือแบบเข้ามาคือเวี่ยงเลยอย่างเดียวปึ้งอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบ เราก็เข้าใจแล้วก็ปล่อยผ่านไม่เป็นไรนะคะหวีอันนี้มันจะเป็นหวีที่แบบว่า <laughs> ที่รักคอมเมนต์กันดีๆอย่าว่ากันอย่าว่ากันนะคะ อีพวกอยากเสือกมันเป็นอะไรมากเปล่าวะ <laughs> ที่รักใจเย็นนะอย่าว่ากันอย่าว่ากันไม่เป็นไรที่รักจะเข้าใจเพราะว่าเราอยู่ในจุดนี้เนาะมันเป็นจุดที่แบบเราเป็นคนของสื่อนะคะก็เข้าใจนะคะส่วนอาการพ่อที่คนบอกว่าก็แถลงไปเลยจบๆคือที่รักฟังจ้านะ แม่จ๊ะอยู่อ่างทองนะคะแม่จ๊ะจะต้องรอญาติจ๊ะมาจากอุตรดิตถ์นะคะญาติจ๊ะต้องเลือกตั้งก่อนนะคะแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนแม่นะคะถามว่าแล้วญาติที่อ่างทองไม่มีเหรอมีนะคะมีแต่ญาติก็จะอยู่บ้านใครบ้านมันอยู่แล้วแต่ตอนนี้จะมีญาติที่อุตรดิตถ์เนี่ยมาอยู่กับแม่เป็นเพื่อนแม่แล้วแม่จะมา อยู่กรุงเทพเข้าใจใช่ไหมคะคือบางทีเนี่ย จะให้จ๊ะทำตาม ชาวเน็ตอ่ะจ๊ะไม่ทำตามอยู่แล้วจ๊ะบอกก่อนนะคะจ๊ะไม่ทำตามอยู่แล้วจ๊ะโคตรใช้สติโคตรใช้สติแล้วคอมเมนต์ไหนที่มันลบมากๆจ๊ะก็อ่านแล้วจ๊ะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือจ๊ะโคตรใช้สติคือจ๊ะไม่มีการเดินทางแบบ เดินตามชาวเน็ตแน่นอนชาวเน็ตนี่ไม่มีผลกับชีวิตจ๊ะเลยจ๊ะพูดเลยนะคะแบบ โอ้ ไม่เลยนะคะคือสมองทั้งหมดนะคะที่รักไม่เสือกนะครับลูกเขารู้ว่าควรทำยังไงเวลาไหน ขอบคุณนะคะพี่อย่าว่ากันเลยนะคะเลิศเลยล่ะคุณนาอ่ะเอางี้ที่รักมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่านะคะขอบคุณนะคะอาการคุณพ่อเดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะออกมาแถลงนะคะทุกอย่างคือมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่นะคะนะคะ อ่ะที่รักอันนี้เป็นหวีนะคะหวีกดในตะกร้าได้เลยเป็นหวีที่แบบเวลาเราสระผมนะคะเวลาเราสระผมนะคะหวีอันนี้ก็129 บาทกดในตะกร้าได้เลยนะคะซิลิโคนอย่างนุ่มนะคะแต่ถึงหนังศีรษะนะคะเวลาแบบว่าจะทำผมทุกวันเนอะสเปรย์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่นี่นี่เห็นปะ นี่เห็นปะนี่ และผมไม่ร่วงนะตั้งแต่ใช้ออร์แกนิกอันนี้นะคะคือออร์แกนิกอันนี้นะคะเป็นแชมพูของจ๊ะเองนะคะทำร่วมกับคุณบิ๊กคุณบิ๊กกำลังมาที่รักนะคะถ้าใครรอคุณบิ๊กคือแบบคุณบิ๊กไม่เคยห่างกันเลยไม่เคยห่างเลยแบบ คือจะโชคดีมากที่จะเจอผู้ชายคนนี้นะคะคือแบบทุกอย่างบิ๊กก็จะจับมือจ๊ะแล้วก็ ใจเย็นนะทุกอย่าง ให้มันเป็นคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันเป็นความจริงเนาะอะไรเงี้ยเราอยู่กับความเป็นจริงนะ คนเราอะที่รักมีเกิดแก่เจ็บตุย เนาะอะไรเงี้ยคือ มองทุกอย่างให้มันเป็นปกติแล้วก็ค่อยๆค่อยๆลดความตื่นเต้นของเราลงความตกใจของเราลงค่อยๆใช้ชีวิตให้มันดำเนินไปได้แบบปกตินะคะใครที่ดูใจอยู่ตอนนี้อาจจะแบบว่าเฮ้ยมึงเข้มแข็งจังเลยวะ ที่รักไม่เข้มแข็งแล้วมันจะยังไงอะเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วอะมนุษย์ของเราอะเราเกิดมาน่ะ จ๊ะยังโชคดีกว่าหลายๆคนที่ณวันนี้จ๊ะไม่ได้รวยนะแต่จ๊ะยังมีเงิน ใช่ปะ จ๊ะยังเลือกโรงพยาบาลที่แบบ ดูแลพ่อได้เต็มที่ถึงพ่อสมมุตินะเคสแบบสุดๆไปเลยพ่ออาจจะไม่ได้อยู่กับจ๊ะสมมุตินะคุณบิ๊กขอบคุณครับ สมมติพ่อไม่ได้อยู่กับจ๊ะแต่จ๊ะก็ที่สุดของจ๊ะแล้วตอนที่ <laughs> ชาวเน็ตนี่เก่งแต่ในเน็ตนะ <laughs> ชาวเน็ตนี่เก่งแต่ในเน็ตนะที่ <laughs> สิงหน่อยเป็นหมาป่วยสู้ๆนะคุณหนุ่ม <laughs> ที่รักอย่าไปด่ากันอย่าไปด่ากันต้องเข้าใจให้มากที่สุดอย่าไปด่ากันที่รักใจเย็นๆอย่าไปด่ากันนะคะ คือเราต้องเข้าใจว่าเราโชคดีมากๆแล้วเราอยู่ในจุดที่เราพอมีเงินนะคะ ได้รับของแล้วเหรอคะพี่ ขอบคุณนะคะ พี่ได้รับของแล้วพี่ยังลืมมารีวิวในตะกร้านะ ตอนนี้เริ่มมีคนรีวิวแล้วนะคะ คืออย่างแรกเลยคือแบบสระแล้วแบบหอมมาก ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อน แล้วก็ผมนุ่มมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่ดูจ๊ะอยู่อ่ะจ๊ะบอกเลยว่าจ๊ะว่าจ๊ะเป็นโมเดลในการใช้ชีวิตที่แบบสู้ชีวิตได้แบบ ถ้าจ๊ะบอกว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ ทุกคนที่กำลังทุกข์อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ เข้าใจไหม นะคะเนาะนะคะอ่ะมานี้ดีกว่าที่รักมาแชมพูอันนี้นะคะเป็นแชมพูของจ๊ะเองนะคะหุ้นกับคุณบิ๊กนะคะแล้วก็เซตนี้นะคะเป็นแชมพูออร์แกนิกแบบ 100% นะคะแชมพูตัวนี้นะคะที่รักจ๊ะต้องบอกก่อนว่าทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดอันนี้ครีมนวดนะคะอันนี้แชมพูนะคะ คือจ๊ะต้องบอกก่อนว่าทั้งแชมพูและครีมนวดเราส่งกะ test การระคายเคืองนะคะ test การระคายเคืองนะคะคือแบบว่าเดือนฝ่าในการ test อะกว่าจะได้เครื่องหมายนี้มาเพราะฉะนั้นนะคะ 100% เนี่ยจะมีคนแพ้อยู่ 1% เท่านั้นนะคะตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรคะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะแล้วก็จะมีสารอยู่1ตัวนะคะสารอยู่1ตัวก็คือสารสกัดที่เป็นเปลือกแอปเปิลนำเข้าจากอเมริกานะคะตัวนี้จะเน้นในการกระตุ้นการเกิดผมใหม่เร่งผมยาวทำให้ผมที่รักเนี่ยหนานุ่มขึ้นนะคะและที่สำคัญใครที่แบบว่าผมแห้งผมแตกปลายผมที่ผ่านสารเคมีแบบจะ ผมที่แบบว่าทำผมทุกวันแบบว่าผ่านความร้อนนะคะจัดได้เลยนะคะตัวนี้ช่วยแน่นอนนะคะ